ต้นว่านรังหนู หรือเรียกว่าต้นอังกาบหนู ได้ปลูกเอาไว้ทั้งหมด 7 กระถางด้วยกัน ก็จากเดิมอยู่ข้างๆตึกของมจรวัดศรีสุดารามบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ก็ปลูกแล้วงดงาม ใส่ปุ๋ยเล็กน้อยก็จะเขียวนะเขียวใบใหญ่ใบโต สรรพคุณก็ป้องกันโรคมะเร็ง เป็นยาขับลมได้อย่างดี คนที่เป็นโรคมะเร็งอยู่ 2-3 ท่าน ถ้าเพิ่งเริ่มต้นก็ช่วยทุเลาได้เยอะ แต่ถ้าระยะ 2 ระยะ 3 ระยะ 4 จะลำบากหน่อย เอาไปต้มหรือจะกินกันโดยสดก็ได้ ยอดและใบใช้ได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกในการเคี้ยวก็เอาไปต้ม อันนี้ก็เป็นต้นอังกาบหนูหรือว่านรังหนูนะก็เป็นอีกทางหนึ่งของทางเลือกในการรักษาโรคเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง